สวัสดีครับวันนี้มาสรุปแผนการเรียนรู้การบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์วิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงนะครับ วิชาโปรแกรมมัลติมีเดียจัดทำโดยนายชัชวาล พรหมดี ปวชสาม นายสุพนัท ศรีเมือง ปวชสาม ครูรายวิชาครูสุกัลยาต่อเงินนะครับผม แผนกวิชาที่เรายกตัวอย่างมานะครับ ก็จะมี แผนกการบัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างกลโรงงานนะครับผม สำหรับสาขาวิชาการบัญชีนะครับ การรวบรวมผลการเรียนรู้ รายวิชาการขายเบื้องต้น แผนก การบัญชีโดยครูปรารถนาสุขทองสา เรื่องโปสเตอร์ขอเข้าร่วมบริจาคพันไม้ นะครับ นี่ก็คือ ใบงานที่คุณครูได้มอบหมายนะครับ เป็นโปสเตอร์ขอเชิญนะครับ ขอเชิญบริจาค พันไม้ แล้วก็นี่ก็คือชิ้นงานนะครับ ที่ ครูได้มอบหมายเหมือนกันนะครับผม ครับผม สำหรับสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ การรวบรวมผลการเรียนรู้รายวิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจโดยครูสุกัลยาต่อเงิน เรื่อง การรวบรวมผลการเรียนรู้สื่อวิดีโอ นะครับผม ก็จะเป็น แผนการจัดการนะครับ นี่ก็เป็นใบงานนะครับที่ครูได้มอบหมายการรวบรวมผลการเรียนรู้สื่อวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนรวบรวมผลการเรียนรู้ การศึกษาพันไม้ คนละหนึ่งชนิด รายงานผล ในรูปแบบของสื่อวิดีโอในการนำเสนอข้อมูลนะครับผม นี่ก็จะเป็น ชิ้นงานที่นักเรียนได้ทำนะครับ สำหรับสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ การรวบรวมผลการเรียนรู้รายวิชาเซลล์แสงอาทิตย์และการประยุกต์ใช้ แผนกช่างไฟฟ้ากำลังโดยครูไกรสุวิทย์บุตรเต เรื่อง การสำรวจพันไม้ในพื้นที่ศึกษา นี่ก็คือแผนการนะครับ จัดการการเรียนรู้มุ่งเน้น นะครับ นี่ก็เป็นใบงานนะครับผมที่นักเรียนศึกษาได้ทำ นะครับ เป็นเพื่อให้ผู้เรียนนะครับสามารถ บันทึกและ จดจำพันไม้ในพื้นที่ศึกษาได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ สำหรับสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม การรวบรวมผลการเรียนรู้นะครับ รายวิชาการออกแบบ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์โดยครูฉัตรวัฒน์ศิลาเกตนะครับ เรื่องการจัดหาพันธุ์ไม้และการปลูกพันธุ์ไม้ นั่นก็คือแผนการนะครับ ที่ครูได้มอบหมายนั่นก็คือใบงานที่นักเรียนนักศึกษาได้ทำก็จะเป็น ให้นักเรียนบันทึกข้อมูลนะครับ การจัดหาพันธุ์ไม้และการปลูกพันธุ์ไม้นะครับ ระบุจำนวนพันธุ์ไม้ก็มีสามชนิดนะครับสามอย่างนะครับ นี่ก็คือนักเรียนนักศึกษานะครับผม จัดหาพันธุ์ไม้ภายในวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงนะครับ ก็ศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ไม้ จำเพาะนะครับ นี่ก็สำหรับสาขาวิชา ช่างกลโรงงานนะครับผม การรวบรวมการเรียนรู้นะครับ รายวิชา ลับคมเครื่องมือตัด แผนกช่างกลโรงงาน โดยครู วชิรพันธ์ ช้างศรี เรื่องสำรวจพันธุ์ไม้ในวิทยาลัย นะครับ นี่ก็จะเป็นแผนการสอนนะครับ นี่ก็จะเป็นใบงานนะครับ ต้นกล้วย ลักษณะของใบกล้วย ขนาดที่วัดได้นะครับ ก็ตามที่นักเรียนนักศึกษาได้ค้นคว้ามานะครับ นี่ก็คือนักเรียนนักศึกษาครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ